สวัสดีครับ
ไอ้คนหนุ่มๆอย่างนี้แหละเหมือนกัปตันนี่แหละ
มาต่อกับ ตาชาญนะครับ
ครับ
ล้มต้องยืนเลย
มีไหมครับ ลมมีนะครับ
เออไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
กำลังทำปูนกำลังจะทำกำลังจะทำปูนที่ที่น้ำมันไหลมาจากเขานะ
ครับ
ไอ้ทหาร เออกำลังผสมปูนแล้วก็เอาท่อลงเอาท่อลงแมคโครก็เอาจับท่อลง ล้มตึ้งลงตายแล้ว เขาว่าไปตามผู้ใหญ่ชาญมา เอาเฮลิคอปเตอร์มาลงไหม รถก็ไม่มี คือเขาเอารถมาทิ้งไว้เขารถอันรถกิฟทหารนะ
ครับ
ใช่พี่ลินดาฟังคุณตาคุยได้ความรู้
มาทิ้งไว้เขาก็ไป อยากหามไปไหนเนาะเขาว่าจะไปโรงพยาบาลเมืองสกล
อืม
ตายก็ตายตาค้างเลย พอ เขาตามตามาแนมมองหน้าตายิ้มเลยโอ้โหขนคิงลุก <laughs> ตายก็ แล้วก็แฟนคนนี้แหละบอกตาที่ที่นัดเห็นนั่นแหละ
หมายถึง อืม
กล่าวเขาหรือยังบอกเขาหรือยังขุดสะไม่ได้บอก โอ้
อื
อืม
โหพอตาพูดเท่านั้นแหละ
ม
เขาก็ลุกขึ้นได้ก็ยิ้มแล้วก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยไอ้ทหารคนนั้นก็ไม่ได้ตายเลย
อืม
เอ้ยครับวัตชาญนี่เนาะครับวะ
เขาเรียกว่าเฮ็ด สิเฮ็ดหยังต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางแม่นบ่ครับตาอืม
ใช่ใช่ใช่
สิขุดไร่ขุดนา สิเฮ็ดลงนา
นี่ ตาเลยตาเลยไม่
บ้านเฮาเอิ้นครอบเจ้าที่เนาะ
อืม ต้องบอก นาผมก็เป็นแต่ต้องได้บอก
ดอกไม้ธูปเทียน
มีอะไรก็บอกกล่าวทุก
ทุกที่แหละ
ทุกที่
ทุกทีเลยนะ
เนาะ
นี่ที่ยูทูบเบอร์มามากๆเนี่ยตาก็บอกเลยนะเมื่อวานเมื่อก่อน
ครับ
อืม
เออมีลูกหลานมาเด้อถ้าเขาว่าเขาแซวอะไรก็อย่าไปถือสาเขาเด้อ
อืม อือ
อ่าบอกเขาแล้วบอกแล้ว
เบิ่งจากคลิปตาชาญกับน้าแตอยู่ครับ พู้นล่ะ
อืม
เออ นี่มั้ง ใช่ไหมครับ
ตาเลย
ตาชาญไป
ผมดู
ตรงนู้น
นู่นน่ะ ตรงนู่นน่ะ
ตรงนู้นตรงนู้นใช่
ถ้าผม
อ่าโน่น
ไหมตา
อานู่นล่ะตรงตา
โน่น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 
ตรงดงไผ่
ชาญ
อ่า
ครับ ตรงนั้น
ใช่
อ่าต้นไผ่
ใช่ไหม
ตาชาญ
ถ้าถ้าผมเครียดเครียดนี่ผมจะดูตาชาญนะครับ เหมือนดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<chuckles> แม่นบ่ครับ
อืม แต่ถ้าผมกดกดใครมาผมจะดูนะแต่
ครับ
มันดี
<chuckles>
แกอะไรนะบนบนอะไรนะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่บุญนิ
อืม
อย่าไปไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สามค่ะ
สา
ไม่บนไม่เกี่ยวกันหรอก มันเยอะ ถ้าผม
แต่แต่อย่าให้อย่าให้กินเยอะเด้อ
ถ้าผมอยากอยากอยากง่วงนอน ผมจะดู
เอาเอาไปเหล้าขาวนี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยคนที่หล่อๆเนี่ย
เอาให้เจ้าที่
ครับ
กินเยอะเจ้าที่เมาวันนั้นโอ้ยล้มลุกคลุกคลานไปดันคนนั้นไปดันคนนี้
อ๋อ
อืม
วันนั้นขุดมัน
ครับ
ก็จะรู้นะ
อืมๆ
ขุดมันไอ้คนขุดมันก็อ่าเจ้าที่กินเด้อเจ้าของก็เป๊กไปด้วยอ่าเจ้าที่กินเด้อเป๊กไปด้วย
อืม
เจ้าที่เข้าไปสิง
<chuckles>
สิงแล้วไปดันคนนั้นไปดันคนนี้ มันเป็นไง มันก็ออกซื่อเลยโอ้ย
ผมว่า
ผมก็เลยว่าเอ้ยลุงไม่เคยกินเหล้าเด้
อย่าให้กินเยอะ <chuckles>
อไปให้ลุงกินเหรอ โอ้หัวเราะกันเลยวันนั้นนะ
เพิ่นให้ เคยให้โชคคุณตาอยู่บ่ครับ
เคยหายอยู่
ให้อยู่เนาะ
ให้ตลอดมันหักบ่ถือหลายจักเทื่อ เอากระสือ
ถ้าแม่นหน้าหน้าหนาวนี่
อืม
ถ้าสมมุติว่า ยูทูบเบอร์นี่เขาจะมาจัดทริปแถวนี้นี่
นะ จะจะจะวะ
จัดทริปจัดอะไรมาพักผ่อนแถวนี้
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
เอาเต็นท์มากางมาอย่างนี้
ก็อยากเฮ็ด
อืม
อืม
อยู่อยากเฮ็ดอยู่โอ้ยอยากมานอนเล่นซื่อๆนั่นบ่ยามหนาวนี่ไปเลยหมอกมากมองใด
บ่แม่น เก็บเก็บหัวละเนาะเป็นหัวละเนาะ
บ่ต้องเก็บ
นี่ไม่สระปลานี่ก็ต้องเป็นของยูทูบเบอร์นะ
สิไปเก็บเฮ็ดหยังก็
<laughs> เจ้า
ปลาด้วยนะครับ
มานอนเล่นซื่อๆ
เจ้าวางเจ้าสิมาตกปลาแม่นบ่
ตกปลาแล้วก็มาเผากินแล้วก็
ข้อยเว้าแล้ว
ค่าตั้งเสียแต่ค่าปลาเลยยา
แต่เอา
เสียแต่ค่าปลาให้
เออ
อืมมันสิยากหยัง
ห้ามเอากลับบ้านนะครับกินที่นี่
เออ
แม่น
แต่ห้ามห่อ
ห้ามห่อกลับ
มื้อนั้นน่ะ
<chuckles>
เอา
มื้อนั้นน่ะเขาบ่ซิดเบ็ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ปลาคอจักโตเนาะ
มีแต่บรรลัยนะครับคิดผมนะบรรลัยบรรเจิดแต่บรรเจิด
เขาบ่ได้ใส่เหยื่อหลาย
กัปตันคนหนึ่งนะเนาะ
เขาสิใส่เหยื่อปลอมมาซิดมื้อนั้นน่ะ
อ๋อเหยื่อปลอม
ได้ปลาเจ็ดโตปลาคอบักรุ่นพี่
อืม อืม
ซิดตึ๊บเขาเขายืนอยู่พู้
อืม
ครับ
ตกเลยเขา ตุ๊บ ตุ๊บ ว้าวเป็นตาอดซ้อนแท้ว่ะ
อืม
มันมือขึ้นมาเลยผม
คุณ คุณตา อันขุดสระนี่จัก จักปีแล้วครับ
โอ้ขุดแต่หึงแล้วขุดแต่ปีสาม
น้ำน้ำเต็มหลายขนาดเลยเนาะ
สมัยเครื่องฤทธิ์
อ๋อ
อันหลังปีสามเก้า
ครับ
ปีสามเก้า
แต่ก่อนแถวนี้มันแห้งบ่ แห้งแล้งอยู่บ่ครับ ก่อนสิมีสระ
รำ
มัน
ก็เป็น
สวัสดีเทพกวนอู
เออ เพราะว่า
ที่แรกที่แรกตาว่าจะขึ้นไปขุดอยู่ตีนเขาพุ่นได้
อืม
บ้านนี้ เขาเลยว่านะเขาเขาเฮ็ดหน้าอยู่นี่
อืม
เขาเขาจะเขาจะรุดหน้าให้อยู่นี่เขาว่า
ครับ
รุดหน้าให้พร้อม
อืมอ๋อ
มัน
ขุดสระดูดนาให้พร้อม โอ้ คือคักเนาะ สมัยแต่กี้
สวัสดีครับพี่พะเยา
หน้าดูหน้าก็ได้เฮ้อนี้
<chuckles>
คำเขาขับรถไถไม่เป็นเนาะรถไถไปจองเผา
อืม
แล้วแล้วสระใบนี้มีน้ำตลอดเลยป่ะครับ
สวัสดีครับ
มีตลอด
เพราะมันเป็นกระทะเนาะ ผมเบิ่งลักษณะแล้วภูเขามันอ้อมเนาะ
เพราะว่า
อืม
มันเป็นสายน้ำบ่อ
ไถน้ำบ่อ
สายน้ำบ่อ
อืมอืมแมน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 
มันถูกกับตาน้ำว่ายังไงกันเนาะ
แมน
มันเป็นตาน้ำ
ครับ
มันละมีแห้ง
อืม
แมนอยู่
ดี ๆ นะครับ ไปไสก็แล้วแต่มีน้ำไว้ก่อนครับ
ก็ ก็มีสาตัวนี้นะมันมันละดีนึงเข้าเฮามีมีเข้ากิน
ไม่เหนื่อยครับเทพกวนอูไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ครับ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดหน้าน้อยก็ยะเห็นบ่ส่วนกล้วยส่วนหวายพอ หวายก็ตัดขายบ่กล้วยก็คือบ่แก้วไงเฮาเอาน้ำที่ไปหด
อืม สูบใช้เลยบ่ครับ เพราะว่าโซลาร์เซลล์เพิ่นเนาะ
เออใส่โซลาร์เซลล์น่ะใส่ยางมันน่ะ
อืม
หดติ้วติ้วติ้วใส่ล่ะ
สบายเลย
น้ำขอบสระน้ำเลย โอ้ย
เจ้าเด้นานาเจ้าเด้
ผมยังบ่ได้เฮ็ด
บ่มีหยังมีแต่สิขายอย่างเดียวแม่นบ่
ผมยังบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ขาย
เก๊ก ล้านห้าล้านห้ามาเลยแม่นบ่
บ่ได้ขาย
ไร่หนึ่ง
บ่ได้ขาย
เจ้าอย่าเว้าอย่าข่มใจเว้า
วันนี้โครงการปลูกมะขามป้อมนี่มะขามป้อมมันเฮาลงงาม
แต่แถวแถวนั้นเนาะพุญญคำเนาะเจ้าก่อนเนาะซุมที่เก็บไว้เนาะ
มะขามป้อมอีกจักหน่อยอีกสองสาม
แม่น
ล้านขึ้น
ปีก็เป็นมะนี่
<chuckles>
โครงการครับ
ลูกสาวว่าให้ปลูกมะขามป้อมมะขามป้อมมันจะขายขายเข้าโรงงานได้ก็มาเมาเนี่ย
อืม
เขาเราไปดองขายก็มาเมาก็ไปเอ็ดว่ายมันมันปุ๊บัดนี้นาเตกับปุ๊ออมซะเลยบัดนี้มะขามป้อม
ครับ
เป็นโครงการใหม่ใช่ไหมครับ
อ่า น้องสาวเขาทำงานเกี่ยวกับป่าไม้
ครับ
อ๋อ น้องสาวของนาแต
เออน้องน้าผลน่ะน้าผล
อืมเฮ็ดงานเกี่ยวกับป่าไม้
แต่ผมก็เชื่ออยู่ว่า มะขามป้อมนี่ต่อไปนี่มันสิได้ปลูกเอา
มันจะได้ปลูกขาย
แม่นบ่ครับมะขามป้อม
เขาสิไปบัก
อ๋อ
หนึ่งมันหายะมะขามป้อมมันจะหม้อนี่คนคน
ครับ
คือผลไม้เนี่ยมันจะจะมีประโยชน์นะ
ครับ
สังเกตได้จากเก้งกวาง มันกินมะขามป้อม
ครับ
มันจะแข็งแรง
อืม
มันจะมี มีอะไรเขาเขาเรียกว่ามีพลัง
ครับ
ครับ
เออมีเกี่ยวกับ นี่แหละฮอร์โมนอะไรมันที่มันเยอะ
อืม
ดูสิหนูหวายมันกินมาแงนนะ
ครับ
มันแข็งแรงโอ้ยกระรอกกระแตมันชอบผลมากมากไม้นี่
ครับ
อืม
ตาบนภูนี่มันมีตัวอะไรบ้างนะ
ฮะ
บนภูเหลือง
มันมันหมดแค่ช้างกับเสือกับกวาง
อ๋อแต่อย่างอื่นไม่มี
เออก็เหลือเหลือแค่เก้งแค่หมูป่า
อ๋อ
นอกนั้นไอ้สารพิษน่ะเยอะ
อ๋อ
พวกงูพวกอะไรนี่ลิงก็หมดนะ
ครับ
มันหมดเพราะอะไรเพราะคนกิน
โอ้
อืม
ถ้าคนไม่กินไม่เป็นไรนะ
อืม
แต่แถวพุ่นหลายนะครับแถวเอ่อ หน้าพางครับ
หลายเพราะว่า
โอ้นอนบ่หลับเลย
มี คนอนุรักษ์
มันไปยอกกลางคืนน่ะ
เออลิง
หมอมันมาจากภูพานนะครับมันเป็นเทือกเขาต่อมาเลยครับ
นั่นละ หลาย
อยู่ติดกับเทือกเขาหิมาลัย
ภูพาน
อ๋อเทือกเขาภูพาน
ภูพาน
ผาเสวยนะ
อุ้ย
อาโอ้ผาเสวย
ผาเสวย
คืนมานอนไม่หลับนะต้อง
อืม
ต้องสุมไฟดักดักดักไว้
อืม
มันจะมาหยอกไง
ถ้าไม่มีไฟมันเข้ามาทันที
มันเข้ามาหยอกอ่ะ
ใช่
ว่าแต่เก่า
ยิ่งเราเอาหมาไปเนี่ย
แต่ก่อนก็ลิงก็หลาย
เอาหมาไปนี่ มันจะมาหยอกหมาทีนี้นะให้หมาเราวิ่งไล่แล้วมันก็มาอีก
ใช่
อ๋อ
มันอยู่ข้างบนมันมาทุกที่อ่ะ
อย่ามาเล่นกับหมา
อืม
อืมไม่ได้เล่นกับผมนะเล่นกับหมา
ใช่
นะ หมดหนึ่งมุกสวัสดีครับ
ขอบคุณที่